City tour in vietnam มากับพี่นัทหนาววะ
City tour อากาศกำลังดี
เนาะกำลังได้เลยสามี
ไม่หนาวมากใช่
ถึงหมอกจะร้ายแต่มันก็เย็นๆแต่มันบ่หนาว อ่า อันนี้คือเป็น vlog ยาวๆให้เบิ่งเนาะเป็น city tour vietnam เนาะ city tour ซาปาและบ่แม่นเวียดนาม อันนี้แม่นอ่าเป็นพลาซ่าเนาะเป็นซันพลาซ่าทางในเพิ่นจะขายเครื่องอยู่ในนี้มีขายพวกเสื้อผ้าซึ่งถ้าเขาไปช้อปปิ้งแล้วสามารถเบิ่งได้ในช่องของสทิปเนาะโอ้
ลานที่เรามาเดิน
แล้วก็เบื้องนี้จะเป็นร้านเนาะร้านนี้เขาจะขายอ่าเห็นพิซซ่าเขาเห็นเขาขายพิซซ่าอยู่บ่พี่นัท
แม่พิซซ่า vietnam
เออนี่คือเบื้องนี้
เอ้าถามอะไร
คันนี้มีเพลงนำว้าวโตเบื้องนี้แม่นในตัวเมืองของซาปาเนาะจะเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์ของเพิ่นอยู่กลางเมืองเลยเนาะเป็นวงเวียนทัวร์ยาวๆไปนำกันเลย
มาหันมาหันมาเซลฟี่เซลฟี่หนึ่งสอง
หนูน้อยหมวกบัว
เย้
วิดีโออะ
วิดีโอ เย้มามาดู
ดูอยู่อยู่อยู่น้ำพีนัทนี่รู้สึกว่าเป็นทางม้าลายเลยนะ <laughs> อย่าอยู่ใกล้เขานะ
ทำไมเหรอ
พี่นัทขาวนะผู้อื่นนะดำไปเบิดเลย นี่คือบรรยากาศในเมืองซาปาเด้อพี่น้องเด้อโอ้เขาจะโซ่ซุนหมอคองเห็นบ่ซุนหมอคองนะบรรยากาศแสงสีเสียงเนาะโอ้เอกลักษณ์ของอ่าเวียดนามเพิ่นคักบ่ตอนนี้เป็นหาดเบียร์เนาะมีหาสัตว์จะเป็นถนนคนยางเนาะอยู่เบื้องนี้เต็มไปด้วยแสงสีจากดอกไฟที่เพิ่นประดับประดาเนาะเออทุเรียนหอมบ่ค่ะอยู่นี่นะส่วนหลายเป็นชนเผ่าม้งเนาะเขาจะอยู่นี่ก็จะเห็นอ่าคนที่เขาจะแต่งตัวแบบม้งหลายเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเบิ่งเทิงภูเนาะไปอยู่บ่อนเขาเจ้าเลย ไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนม้งคนที่อยู่ในอ่าเป็นแบบ local ของบ้านเพิ่นหั้นนะโอ้ตึกนี้งามเนาะซึ่งเพิ่นก็ตกแต่งตึกเป็นแบบตกแต่งไฟในตึกเพื่อเป็นเอกลักษณ์แบบว่าดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวก็ถือว่าโอเคงามแรงเดะ ว้าว มื้อนี้นี่แม่นหมอกลงแรงแรงตอนขี่มานี่แม่นแบบบ่เห็นหยังเลยนะหนทาง
บอกบอกความหนาวเพิ่นได้จักองศาตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดองศา
เดือน
ป้าแนมบ่เห็นหยังเลย
I want to swim.
โอสปาก็เขาเจ้าก็ย่างหลายอยู่เดะเนาะ แล้วมีโบสถ์เนาะอยู่บ่อนลาน จะมีโบสถ์อันหนึ่ง ตัวนี้ยาขากอ้อยายาขากสปา ตัวเมืองสปาเนาะ โอ้ขี่รถตานหมอก ที่เห็นแบบเบลอๆนี่บ่แม่นว่ากล้องบาดได้แท้ๆมันมันเป็นอ่าน้ำหมอกเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะไปหา
โอ้
จังว่าคือว่าเห็นใบเดียวกันเด้
นี่ ตอนนี้เราขี่รถไฟฟ้าเนาะ เพิ่นก็พาทัวร์ พาทัวร์รอบรอบเมืองซาปานี่เพิ่นก็คิดไล่สองแสนเนาะภายในซาวนาที เราก็มีสมาชิกเจ็ดคนเนาะ โอ้เย็นขนาดเลย
โอ้ยบ่ได้บันทึกเจ้าก่อน
แต่
เจ้ามาอยู่หมอนบ่ เต็ม
แมมเต็มบ่จัก
จาก
<laughs> ถ่ายรูปจนแมมเต็มเลยแหละ
โอ้หนองน้ำได้เลย
แล้วก็เรื่องทางนี้จะเป็นอ่าหนองน้ำแม่นบ่พี่นัทจังขายเป็นหนองน้ำบ่นี่เบื้องนี้
เป็นทะเลสาบทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบเนาะทะเลสาบกลางเมืองสปาเดี๋ยวมื้ออื่นมีโอกาสดีๆจะพามาเลาะอีก ถ้าหมอกเบิดก่อนเพราะว่าช่วงนี้หมอกแบบว่าบดบังจนเราแนมบ่เห็นหยังอู้เป็นสะพานเลยอู้เป็นสะพานอยู่นี่เอออยู่นี่เป็นสะพานเนาะ อู้เริ่มหนาวเด้ ค่อนข้างจะแนมแนมบ่เห็นอิหยังเลยนี่แบบมันมืดน้ำหมอกแน่แล้วก็บวกกับมืดของอ่า บรรยากาศเนาะ
It's very dark.
เตียงอังเตียงอังอังอังกฤษอังหั่นเด้ ว้าโต สไลด์มีบ้านพักแต่ว่าเขตนี้นักท่องเที่ยวน้อยลงแล้วเนาะ โตบ่อนที่เราพักหั้นแม่นเป็นเขตที่แลนด์มาร์คของเพิ่นเลย อู้น้ำหมอกหนาแรงแถวนี้น้ำหมอกหนาตาเลย แต่ว่าจะมีสะคิวรถอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางหน้านี่จะมีคิวรถถ้าว่าเราอยากสิไปฮานอยหยังจะมาขึ้นรถอยู่นี่อยู่ข้างๆออกมาแต่เมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็แม่นแล้วบ่ไกลปานใด
ตอนเจาะเลยตอนเจาะ
อ่าเป็นยังหาผู้ชายหลายๆตกก้อนหันก้อนเจาะเพราะว่าผู้ชายมากินหมา <laughs> นี่รถคันนี้เขาเจ้าก็จะเดินทางไปที่ฮานอยเนาะ เด้ โอ้แม่นเบิดอยู่นี่เป็น อ่า เป็นคิวรถเนาะเป็นคิวรถ
ท่านขี่รถเมล์มาก็ต้อง
ข้างหน้านี่แหละออกมา
แต่ว่าข้างนอกอยากไปหาหน่วยเขาต้องมาขี่รถเมล์อยู่นี่นี่
แม่นแม่นถ่ายอยากไปฮานอยต้องมาขึ้นรถอยู่นี่
Station.
เยี่ยมเบียดทางเดม โอ้ คนพามาที่ ถนนคนเดินเนาะพี่น้องเนาะ เราสิทาเฮาบ่ <laughs> เราสิทาเฮาอยู่บ่ <laughs> โอ้
ขายแบบ market market
คึกคืนคึกคืน โอ้เป็นร้านขายของเนาะ ถนนคนเดินถนถนนคนย่างแล้วแหละนี่โอเคเดี๋ยวสิพามาเบิ่งถนนคนเดินเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าบริโลกได้นี่เนาะข้างในเราพาด้วยเนาะ
<laughs> มื้ออื่นนะมาหล่อตอนเช้า โอ้ยโตตกใจนะ <laughs> โอ้เป็นถนนคนย่างเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไหนนะ ซื้อเอาแล้วก็แล้วเนาะ
คาราโอเกะ เอ๊คาราโอเกะ
เขาคาราโอเกะว่าจะจะเพลงแล้วก็ออก
เพลงบ่ไป
<laughs> เอาคนละเพลงเลย
ไปไปค็อกเทลคนละสองจอก
โอเคได้จี <laughs> สำหรับเบื้องข้างนี้แม่นถนนคนย่างเนาะเขาเจ้าก็จะขายของกินสองผาทางเลย
เบียร์ยังหันทูบอกบอกหันเอาเบียร์แม่นบอก ไม่ใช่แม่นหยัง
แม่นแม่นถูกบอก
เออ
เบียร์เหล้า
เบียร์ทูบอกก็เป็นเบียร์เบียร์เวียดนามที่ว่านำเข้าคนลาวเฮาเด้
อ๋อ แต่ส่วนหลายสังเกตเนาะจะเห็นแต่นักท่องเที่ยวคนเวียดนามนำกันเอง จะบ่ทันเห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ คือว่าซาปานี่แม่นกรุ๊ปกรุ๊ปทัวร์ลาวนี่น่าจะมีแต่
เป็นเป็นเบียร์เวียดนามแต่เขานำเข้า
เราเป็นกรุ๊ปที่ค่อนข้างจะ
เป็นขวดไอ้
แรกแต่อาจจะมีก่อนอีกก็มีแล้วแต่ว่า
เขียวๆเล็กๆนะเนาะ
เห็นหลายนะเห็นบ่หลายเนาะ ตัวนี้ร้านขายอาหารเนาะ
โอ้ตัวนี้หานขายปลาสด
กาเติมร้านขายปลา
แต่แต่ว่าผู้ขายปลาหันบ่สด
ปิ๊กปิ๊กไปไป ปิ๊ก
ไปน้ำบ่ได้บ่ โอ้ยเจ้านี่เนาะ
<laughs> โอ้ตอนนี้หานยังนี่
คนใหม่คนใหม่ฮะ เริ่มออกลายแล้ว
ที่ขี่รถผ่าสายหมอกพี่น้อง
เชื้อมาจากไอ้ตู่เขาแหละ ช่องมันช่อง
ที่เห็นเบลอๆนี่มันก็บ่แม่นอิหยังเด้อหมอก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 อีหลีอีหลอเลย
หลังจากเธอเป็นลำยองเธอก็กลายพันธุ์มาเป็น
วันทอง
ลำยองเป็นวันทอง
เออ
อยากลำเอามาเป็น เอาบทสองได้บ่ เออสอง
ตอนนี้
เย็น
ฮู้เย็น โอ้ยนะคะเป็นมินิมาร์ท
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาบ่ เขาบ่ได้
ที่ทางห่างที่สมคนยืน
เออ ป้าคาราโอเกะนี่คือใหญ่แท้
นึกว่ามัน
น่าจะเป็นเธคเป็นบาร์เนาะ นี่ตัวนี้แม่นอ่า แม่น้ำเนาะ เบื้องนี้งามแฮงเด้อ จะเป็นวงเวียนอีกเบื้องหนึ่งเนาะ ป้า เป็นร้านอาหารเนาะอยู่นี่ แล้วก็มีวงเวียนเลือกเข้าได้ว่าเราต้องการร้านใด แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเราสังเกตว่าบ่หลาย ถ้าเป็นช่วง high season นี่น่าจะหลายกว่านี้ แล้วก็คนสิแหย่กัน คล้ายๆถนนข้าวสารหยังหั้นน่ะ เออ อันนี้คือบรรยากาศเดือนห้าเด้อพี่น้องเด้อเดือนพฤษภา บรรยากาศเดือนพฤษภานี่แม่นเราได้มาขี่รถขับรถผ่าสายหมอกท่ามกลางบรรยากาศสิบ สิบเอ็ดองศาเนาะ ว้าว กลับกลับมาเบื้องนี้
เขาเป็นตัวเก่าแล้วเขา
ตัวเก่าเออ ในในทะเลสาบอยู่กลางเมืองสปา อู้สวยงามมากมายท่านผู้ชม แต่มาเบื้องนี้
เด็กดอกไม้เลย
เจ้าพินกล้องถ่ายรูปบ่อยู่นี่ใครสิเข้ามาถ่ายบ่ มันหมอกเออ แม่น
ฟันซีฟัน อันนี้เหรอ อันนี้เธอสอบฟันฟันซีฟัน
ฟันฟัน ฟาซีฟันกลีเอ็น ทะเลสาบนี่แบบคล้ายๆอยู่ในอ่ายัดยังเกาะดาราดาราก็มีทะเลสาบอยู่กลางแบบนี้เลย กลางเมือง เป็นเมืองน้อยๆที่มีมนต์เสน่ห์แบบเดียวกันเลย อู้ยเย็นแฮงเด้โอ้ยหมอกเป็นแบบ <laughs> อายมัน เหมือนกับฝน
นี่ขนาด summer นะนี่ summer เพราะปกติตอนนี้ summer แต่ว่าปีนี้มันแปลกเพราะว่าปีนี้ special
เนาะ
อ่า
หมอกลงเยอะฝนตก แต่อยู่ลาวเราก็ยังฝนคุมื้ออยู่เด้
โอ้
<laughs> อิ๊วเบื้องนี้ยังเงียบเนาะบรรยากาศข้างนี้เงียบเงียบนิดนิด
สปาเลควิวโฮเทลอ๋ออันนี้คือสิงามเนาะโรงแรม
สปาเลควิวโฮเทล
อยู่หน้าทะเลสาบเลย
เนาะข้างหน้าเป็นทะเลสาบเลย คายะคาเฟ่อ่าตัวนี้เป็นร้านอาหาร
แสดงว่า
มีหนังปีกหนังจีคักแน่ได้นี่เออคือมีแบบคือสินดาดนี่แหละ Star Hotel North Star Hotel
เรียกแต่
ใช่นี่
เออเป็นสวนดอกไม้
แม่นบ่เออเป็นสวนดอกไม้
มามื้อเช้าคือสิงามแต่เช้าเช้าแท้ก็จะมืดจังซี่เนาะ
เนาะ แม่นแม่น
ก็ประมาณแปดโมงพู้นแหละ
สวยๆเนาะซ้ำเบิดแดด
สวย
เอ้ยซ้ำเบิดหมอก <laughs>
อู้สวนดอก
หนาวเป็นหนาวเลย
ดอกไม้เมืองหนาว โอ้ย Hot Pot Center พูดเลยนะเนาะ Hot Pot Center เลย
Hot Pot Center เป็นเป็นอันนั้นแม่นบ่เป็นห้างเนาะ
ห้างเหรอ หรือร้านอาหารเลยเหรอเป็นร้านอาหารใหญ่เลยเหรอ
Hot Pot
เขาก็จ่ายนี่แหละ
เออ
แต่ว่ามอนทันก็เป็นสัตว์ได้มันอาจจะคือกัน
แม่นบ่
จะเขาไม่อยาก
ซุนงอคอง
อ๋อ
เออ
เหรอ
ซุนงอคองต้องอยู่ในเมืองที่เหนือเมฆแบบนี้เนาะ
เออแมน
<laughs> เมืองเพิ่นละนี่นะ <laughs> อ่า นี่ก็คือบรรยากาศรวมๆเนาะของเมืองสปา ภาคเหนือของประเทศ vietnam เนาะ เป็น vlog เบิ่งชมบรรยากาศแบบยาวๆไปเลย ไปเที่ยวชมนำกันเนาะกลับมาบ่อนคึกคืนขึ้นอีกแล้ว ฮัลโหล อ่า จบแล้ว สุดท้ายก็กลับมาอยู่บ่อนเก่าเนาะซุนกล้วยไก่เราเอาหยังเนาะบ่มีพระสังสังจังบ่
เออ
<laughs> ต้องการพระสังสังจัง
บ่ทางนี้ต้องการเด้อ
<laughs> ฮัลโหลโอ้ยหานันนะฮักเว้ยโอเค
หาชุดเบลให้ไอ้ตู่นี่น่ะ
เออนะเออตู้ใส่สุดหม่งผู้เดียวเลย โอเค
จบเป็นมุ้ง
<laughs>
อะไรของคุณเจ็ดต่อเจ็ดไหม เจ็ดต่อหนึ่งเหรอ
อ่า อันนี้คือสวนสาธารณะเพิ่นเนาะ เป็นอยู่ในวงเวียนกลางเมืองเลย อ่าเราก็กลับมาฮอดที่โรงแรมคืนอีกแล้ว อ่า ขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาเลาะนำกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้า บ๊ายบาย อันนั้นคือโบสถ์เนาะอยู่เทิงหั้นสีม่วงๆที่มีไฟนะ แต่ว่ามันญ้อนญ้อนว่ามันมีหมอกเราเลยบ่แนมเห็น แต่ถ้าบ่มีหมอกนี่น่าจะงามกว่านี้อีก